สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินนะคะทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะคะ พิกัดอยู่ที่บ้านสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ อยู่ในเขตของเทศบาลเชียงใหม่เลยนะคะทุกท่าน ราคายุคโควิดนะคะ บนเนื้อที่ 60 ตารางวาค่ะ ราคาอยู่ที่ 590,000 บาทนะคะ ราคานี้นะคะ พร้อมโอนด้วยนะคะทุกท่าน บ้านพร้อมที่ดินนะคะ บ้านมี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ ห่างจากอำเภอสันกำแพง ห่างจากสถานีตำรวจนะคะ ห่างจากกรมที่ดิน 2 กิโลเมตรนะคะ สามารถเดินทางคมนาคมอย่างสะดวกนะคะ ติดทางสาธารณะค่ะ มีไฟฟ้ามีประปานะคะ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้ก็มีโฉนดคุดแดงนะคะ สามารถโอนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกประการนะคะทุกท่าน 590,000 บาท ราคานี้พร้อมโอนให้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ JK โนมาแนะนำไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ